สวัสดีครับวันนี้จะพามาซ่อมปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับอาการก็คือเสียงดังนะครับ ก่อนอื่นก็มาแกะน็อตสี่ตัวนะครับตรงปั๊มออกนะครับ แล้วก็ถอดฝาออกฝาปั๊มนะครับถอดออกไปเลยแล้วก็ ถอดก้น งัดใบพัดออกนะครับ แล้วก็หมุนน็อตอีกสี่ตัวนะครับน็อตเบอร์แปด ตรงมอเตอร์นะครับถอดออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็กระแทกออกมาอย่างนี้นะครับนี่ครับกระแทกลงเลยนะครับ เราจะได้ ถอดตรงแกนมอเตอร์ออกมานะครับ โหนี่ก็สกปรกนะครับ เคาะฝาออกนะครับ มาหมุนดูนี่ครับลูกปืนเสียงดังนะครับหรือแบริ่งนะครับ สองตัวนะครับหน้าหลัง ใช้คีมหนีบนะครับเราจะรื้อตรงใบพัดน้ำออกนะครับ หมุนน็อตหนึ่งตัวนะครับ มันจะยากตรงนี้นะครับตรงที่เอาใบพัด ออกนะครับตรงนี้จะมีปัญหาเยอะที่สุดนะครับ ปัญหาตรงการถอดนะครับมันจะแน่นมากนะครับนี่ครับงัดไม่ออก ต้องฉีดโซแนกทิ้งไว้นะครับ เพื่อกัดสนิมออกนะครับ หลังจากถอดออกใบพัดออกนะครับก็มาตอกลิ่มตรงนี้ออกนะครับถอดซีลออกนะครับซีลแม็ก ระวังอย่าให้แตกนะครับ แล้วก็กระแทกลงอย่างนี้นะครับ เบาๆนะครับ ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับเราจะเปลี่ยน ลูกปืนนะครับตรงนี้ มาขั้นตอนการอัดลูกปืนออกนะครับ จะใช้ไฮดรอลิกในการอัดช่วยอัดออกนะครับ จะได้ง่าย ต่อการถอดนะครับ นี่ครับถอดออกทั้งสองตัวนะครับหน้าหลัง ถอดออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนใหม่เข้าไปนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนลูกปืนนะครับหน้าหลัง แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับค่อยๆกระแทกลงนะครับอันนี้ทำแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวเสียหายครับ เข้าที่แล้วก็ประกอบมอเตอร์เข้าไปนะครับ อย่าลืมแหวนรองสปริงนะครับรองลูกปืนนะครับใส่เข้าเหมือนเดิมนะครับ เคาะเบาๆนะครับ แล้วก็ใส่น็อตสี่ตัว เข้าที่เดิมนะครับ เคาะเพื่อให้เข้าที่ได้ศูนย์นะครับ ไม่ต้องเคาะแรงนะครับ เคาะเบาๆ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ มาทดสอบดูครับ แล้วก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดแกนออกนะครับ เพื่อจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ นี่ครับ ใส่ซีลเข้าไปแล้วก็ตามด้วยลิ่มนะครับ นี่ครับ ใส่ลิ่มเข้าไป แล้วก็ใบพัดนะครับ ใส่ให้ตรงรู รูนี้ใส่ตรงกับลิ่มนะครับ ประกอบเข้าไป ชึบ พอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ สุดท้าย หลังจากประกอบเสร็จนะครับ มาฟังเสียงครับ ความแตกต่างครับ อันนี้ก่อนทำนะครับ อันนี้หลังทำนะครับ เสียงนิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ